ครั้งแรกที่ตะลุยกลาง food court สยามพารากอนนะ เอาจริงๆนะ หน้าตาไม่เหมือนของที่เคยกินเลย งานเปิดคลินิก The Clinic นะครับ
ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์เลยครับ จะเป็นจูเลียนซีฟู้ดครับ
ด้วยความ Exclusive นะครับ เชิญนะครับ เขียนชื่อไว้หน้าบัตรนะครับ คุณทาวินพีเซียวตรงนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงนี้มันก็จะออกงานบ่อยๆ เพราะว่าบรรยากาศดีๆ อย่างนี้เริ่มกลับมาแล้วนะครับ ก็เจอคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น iconic ของแฟชั่นเนี่ย มักอยากได้คอนเทนต์พวกนี้มาแชร์เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆมีความสุขและได้ข้อมูลในการอัปเดตเทรนด์หรือการพัฒนามุมมองกันครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้มักด้วยนะครับ อุ้ยหน้างานปังมาก อันนี้เราจัดอยู่ที่สวนอะไรนะ เขาเรียกว่าสวนอะไรนะคะ
อุทยานร้อยปีจุฬา
อุทยาน100 ปีจุฬา หลังจากดู Dior เสร็จนะครับ บรรยากาศข้างในอ่ะ คือมัน outdoor แล้วก็ทุกคนแต่งเต็มมาแล้วทุกคนก็ต้องมีพัดนะพัดไอ้ตัวนี้นะเนี่ยก็นั่งหน้าเป็นสังขยา พอดูเสร็จเนี่ยเราก็ต้องขึ้นมาเตรียมตัวนะครับ ดูหน้าเช็คหน้านิดนึง แล้วเตรียมตัวไปงานคลินิกต่อนะครับ
นะกำลังอัปเดตเทรนด์แฟชั่นอยู่นะคะเพราะ Gucci
ตอนนี้เราก็ <laughs> กำลังดูแฟชั่นของ Gucci อยู่นะคะ
กำลังส่งมา
แล้วอยู่ที่สยามพารากอนนะจ๊ะกำลังจะหาอะไรทานนะฮะ เจอพี่มด เจอพี่มดเร็ว มาเดินเล่นก็เจอพี่มดทานอาหาร พี่มดวันนี้เตรียมไปงาน
สวย
Dior ไหมครับ
ใช่ครับรอบบ่ายสามดีไหมดีไหม
บอกเลยงานดีมาก แต่แอบร้อนนิดนึงนะ
อืม
แต่ดีมากแล้วก็คือ exclusive แล้วช่วงนี้พี่มดเมื่อไหร่จะว่างให้น้องครับ
อืม อืม เดี๋ยวขอไปอังกฤษถึงอาทิตย์หน้าแล้วกลับมาได้เลยได้เลย
นะ นะ ขอคิวหน่อยนะครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโชคดีครับ
ข้าวหน้าไก่ของลูกสาว นี่ เอาจริงๆนะหน้าตาไม่เหมือนของที่เคยกินเลย ไม่รู้เจ้าเดียวกันหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าเจ้าเดียวกัน ที่นี่นะครับก็มีร้านอาหารดังๆเยอะมากครั้งแรกที่ตะลุยกลางฟู้ดคอร์ทสยามพารากอนนะ ไม่ปรุงนะเดี๋ยวนี้ปรุงอะไรได้ไม่เยอะเพราะว่าเป็นโรคไตถามหานะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ที่เคยกินนะครับ ไม่ใช่แน่นอนค่ะ เพราะสมัยเด็กๆนะน้ำซุปจะหอมเฉพาะตัวมากแล้วก็จะเข้มข้นนะไม่ต้องปรุงก็ได้แต่รสชาติก็ไม่ใช่ถึงเลวร้ายนะจะออกหวานนิดนึงนะครับ มาตรฐานคงเปลี่ยนไปเยอะนะ หลังจากทานอาหารเสร็จก็แวะมาหาชาล้างปากนะครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่มักชอบมากแบรนด์กาลันนะครับ แบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์ไทยนะครับชากาลันนะครับ ที่มักชอบดื่มเนี่ยก็รสต้มยูสุเป็นชาที่ไม่ใส่นมนะครับมันหอมมากมักเคยทานที่เอ็ม Cartier แล้วก็ติดใจ นะครับรู้สึกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวราคาก็100 กว่าบาทนะฮะ
Wow.
แล้วเราก็เปลี่ยนชุดแล้วนะครับมาในแจ็คเก็ตของวาเลนติโนแล้วถือกระเป๋า Limited Edition กอยาร์ดอันนี้ใบนี้มีใบเดียวในประเทศไทยในสีทองนะจ๊ะ กับลูกสาวล่ะคะ
นี้ใส่ Chanel นะคะ Chanel Cruise
ธีมทองขาวค่ะ
เอเทนแล้วก็ Fendi First Fendi First ในรุ่นของ
นะคะ
Fendace เป็น limited นะคะรองเท้าก็ Fendace
เวลาเราออกงานเนี่ยเวลาเราออกงานเราทำการบ้านกันเนาะไม่ใช่อะไรก็ใส่ไปเนาะว่ามะ
ทำ ใช่ค่ะ
แซมมี่น้องเปรม
งานเปิดคลินิก
น้องฟ้า
The Clinic นะครับ
น้องเตอร์และก็น้องพายุ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับของน้องๆแต่ละคนก็
ก็เป็นงานปังมากแล้วมีดารามาหลายคนนะครับ
สามารถมาติดตามได้
มาเข้ามา
น้องเทมบ้าน้องแซมมี่ น้องโอ และน้องเต้ นี่น่ารักทุกคนเลย และขวัญใจของพี่ค่ะ คนตรงกลางนี่แหละค่ะนายแพทย์อภิรุธคุณหมอเติ้ลประธานผู้บริหารของเรา
งานเขาแบบอลังการมาก มีดาราซีรีส์วายเยอะแยะมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่ของการเปิดตัวคลินิกเลยนะฮะ คุณหมอต้นหล่อเนาะ คุณหมอต้นแบบว่าผิวพรรณดี เป็นลูกค้าเก่าเราตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วนะ สมัยก่อนก็ผิวพรรณอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนดูแลตัวเองดีนะครับ จะไปไหนต่อคะที่รัก
เดี๋ยวเราจะไปทานดินเนอร์นะคะที่อนันตรานะคะ ไม่แน่ใจร้านอาควาหรืออะไรนี่แหละเขาก็เปิดร้านอาหารใหม่ๆเรื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวก็จะไปเก็บภาพสวยๆที่อควาอยู่ในอนันตรานะครับ ตรงราชประสงค์ไงก็เดี๋ยวคอยติดตามนะ
I got $100 billion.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 
โรงแรมอนันตราแห่งนี้นะครับ สมัยก่อนนี้ติด top 10 แล้วก็เป็นโรงแรมที่สวยมากๆนะครับ อยู่กับเมืองไทยมานานแล้วนะครับ มักมาทำกิจกรรมที่นี่บ่อยครั้งมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทานอาหาร ทาน high tea นะครับ ที่สำคัญที่นี่มีบาร์ ร้านอาหาร อิตาเลียน เปรูเวียน ร้านสเต็กอร่อยมากครับ แล้วก็สามารถจัดงานได้หลากหลายมาก มีห้องจัดเลี้ยงที่นี่แบบว่าหลายแบบหลายขนาดมากนะครับ แล้วก็ที่นี่มาทีไรก็มีมนต์ขลังนะครับ น่าพักมากครับ มาตามมา ภาพรวมโรงแรมคล้ายๆโรงแรมเพนินซูล่าที่ฝรั่งเศสเลยนะครับ หอม อันนี้หอมเหมือนแอปเปิ้ลแต่หอมเหมือน บอกไม่ถูกมันเหมือนมีน้ำมันหอมอ่ะ นี่มังนั่งอยู่กับพี่แอฟ นี่เป็นหัวเรือใหญ่ในด้าน PR ที่นี่นะคะ พี่แอฟคนข้างหลังมาคือใคร
เมื่อกี้นะคะจะเป็นน้องไรอันเป็น Head of Mixologist อยู่ที่ Aqua นะคะไรอันเนี่ยทำงานมาจากมาแล้วแบบว่าทั่วโลกเลย แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือมาที่นี่มา create ในส่วนของ Signature Cocktail ให้กับที่นี่ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือมีทั้งที่ Aqua แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ห้องอาหารเลยเขาก็ create Signature ของทุกห้องอาหารเลยนะคะ
นางหล่อด้วยนะ
ใช่ นางหล่อ
นางเป็นคนฟิลิปปินส์
ก็
ถ้าใครมีโอกาสแวะเวียนมาที่อนันตรานะครับอควาที่นี่นะครับนางจะอยู่จนถึงเมื่อไหร่พี่
อุ้ยนางอยู่ทุกวัน
อยู่ตลอดอ่ะนางอยู่ตลอดนะคะ และที่นี่บรรยากาศน่านั่งมากบอกเลยนะว่า ถ้ามันนั่งเนี่ยทุกคนเนี่ยบางครั้งต้องจองมาก่อนนะ
ที่ Aqua เนี่ยต้องจองก่อนล่วงหน้าเพราะว่าค่อนข้างแน่นนะคะ อย่างวันนี้คุณมาร์คมาเร็วใช่ไหมคะ เรามีที่ค่ะ
แต่ของเราถูกจองไว้ตั้งแต่ล่วง
ตั้งแต่ล่วงหน้านานมากแล้ว
พี่แอฟแนะนำแต่สิ่งดีๆกับน้องก็ขอบคุณมากนะครับ เชฟคนเก่งของเรานะจะมาปรุงอาหารมื้อนี้ให้เราทานนะครับ
Chef is born in Thailand but grow up in Belgium.
เอาเบลเยียมนะ
ใช่ใช่
That's why he can speak Thai,
Yeah.
but he has like a Thai blood.
อ๋อ
Yeah, by my mom.
เราต้อง speak French.
อ๋อต้อง speak French ใช่ไหมคะ <laughs> ไม่ได้เลยค่ะ หลังจากเราดื่มค็อกเทลแสนอร่อยโดยคุณไรอัน mixologist ที่นี่นะครับ เราก็จะ move เข้าไปเมดิสันนะครับ ร้านนี้อร่อยมาก ตรงนี้เหรอสวยจัง
เต็มที่เลยค่ะ
สวยมาก นี่นะครับในห้องเมดิสันนี้ตรงนี้เขาจัดเลี้ยงแบบ private นะครับ สวยมาก อันนี้เป็น private session นะฮะ เป็นร้านอาหารที่ exclusive แล้วก็น่านั่งมากนะครับ มีกลุ่ม celebrity คนดังมาร่วมดินเนอร์กับเรานะครับ
สวยเหมือนเจ้าของ ขอบคุณนะคะ สวยนะแม่เนาะ ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์เลยครับ จะเป็น Chilean seafood ครับ
ใหญ่โตมากเลย
ว้าว
ตัวนี้จะเป็นเนื้อแองกัสนะครับ เป็นแองกัส tenderloin
ก็ มีความสุขมากวันนี้ทั้งวันที่เดินทางออกตั้งแต่เช้าเย็นๆจนถึงกลับบ้านค่ำดึก ยังไงก็วันนี้ทุกคนเห็นหมดแล้วว่ามาไปไหนมาไหนบ้างในช่วงนี้ งานเยอะแล้วแน่นมากๆ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยนะครับ วันนี้ก็จะกลับไปพักผ่อนแล้ว มาเจอกันคลิปหน้านะครับ จะเป็นยังไงนั้นโปรดติดตามชมนะครับ ดูออมาร์คทาวินไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย